ถึงอย่างเงี้ยโอ้โถ
ครับสวัสดีครับพี่น้องสวัสดีพี่น้องสู้ครูสู้คนคือเก้านั่นแหละครับผมนะครับนะพบพ่อกับพี่จ่านะครับนะกับบรรยากาศนะครับอยู่ในป่าพี่น้อง <laughs> นะอยู่ในป่าหวายนะนี่คือต้นหวายนะพี่น้องนี่นะว่าต้องอีหยังมากมายนะพอดีน้องก็มาพร้อมครับผมนะน้องก็มาพร้อมนะสำหรับมื้อนี้นะครับเป็นเมนู พี่จ่าเคยจัดรอบนึงแล้วล่ะแต่ว่ามันมาสะใจครับผมนะก็เลยมาจัดอีกรอบนึงนะเป็นหมึกทาโกะพี่น้องนี่ เอาถือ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 คนละตัวคนละตัวคนละตัวนี่ โอ้บลูสิกินเบิดมาได้พี่น้องมันโตแง่ครับผมเบิ่งดูนะ อ้าโถ นี่อ่าหมึกทาโกะสองตัวพี่น้องนะครับตัวบักแง่เลยครับผมมึงนะพี่น้องมึงสีสันครับผมโอ้ย มา โอ้ แล้วต้องอย่างมากมายเลยพี่น้องมา มาแล้วครับผมได้เป็นอันเอามากินกับผมอยากแม่หน้าประเทศครับผมนะพี่น้องเคยกินบ่เนี่ยนะเป็นมีกะทินะครับนี่โอ้ยมันคือบะซูมเนาะพี่น้องเลยนะเป็นมีกะทินะครับแซ่บๆครับผมไว้กินทีหลังเนาะ มาพี่น้องมานะแล้วก็ผักกับเฮาก็มีละสารพัดผักนะครับไม่ว่าจะเป็นมะละสลัด ถั่วพูครับผมแล้วก็ผักสมปีนะครับเอาเป็นว่าผักสมปีก็แล้วกันนะครับเอามาขยับเข้ามาขยับเข้ามาดีๆมานะ เออขาดบ่ได้ครับผม ทั้งข้าวเหนียวทั้งเส้นมื้อเนี่ย กินบ่ละเขา เอาจะคำก็ได้เอาจะคำจะคำเอา เอาตัวไหนดี เอาตัวไหนเอาตัวนี้เนาะ
ตัวนี้ตัวนี้
เอาตัวนี้ดีกว่าป่ะมึงมึงพี่น้อง <laughs> เอาสีกว่าโอ้มันนี่เอามีดน้อยมาพร้อมนะเอาปาดปาดทีละขา มีเอา งั้นมันนี่ปาดกินดีๆพี่น้องมื้อนี้ อ่าจัดไป มา โอ้พี่น้องเมืองดูครับ <laughs> เป็นน้ำจิ้มปลาแดกนะครับ <laughs> สารวิจาก็นะครับนะ
น้องพี่จ่าคือกันครับ ไม่ต้องอีหย่างมากมายครับ
<laughs> บ่ต้องอย่างมากมายพี่น้องมา บักพริกแล้วก็ อืม แซ่บเนาะอืม เอาลองหัว เดี๋ยวปั่นกันกับน้องคนละเครื่องหัวมัน นะมันต้องกินคือกันพี่น้องนะครับอ่ะคนละเครื่องเขา จัดไป บุรูชิญาบนะมึงนะ อืม อืม แซ่บๆครับผม <laughs> หวานเด้ นะ <laughs> มันหวานพี่น้องนะครับ ลุยเลยแซ่บๆไปเลยพี่น้องมื้อเนี่ย นี่ครับผม เคยกินป่ะผัก เคยกินป่ะ เคยกินป่ะ ใส่มีดปาดมันกินง่ายพี่น้องนะครับ ครั้งนั้นผมกินไม่เป็นกับคนกับน้องแล้วคนละตัวกัดใส่เลยครับผมเอาเบิดไป นะมื้อนี้กินเป็นแล้วมื้อเนี่ยหมึกทาโกะกันเลย โอ้แต่ว่าเนื้อมันนุ่มเนาะ พี่น้องอยากเบิ่ง นะ น้องกินหมากกันนี่อีกรอบนึงว่าท่านเอาให้พี่น้องมึงเด้อหมากน้อยๆเอาเอาคำนึงเอาให้คำนึงคำเดียวเอา เอาคำเดียวคำเดียวเอาคำเดียวนะครับมันพี่น้องบอกว่าอยากเบิ่งน้องกินหมากมะละว่าท่าน มันมันกับหวานนะครับมันหวานน้องกินเบิ่ง อืมเอาจำใส่เนี่ยเออจำเปะแทงทีละแล้วก็อืม
ขมขม
เดี๋ยว ไอ้บอกว่าความขมนะมันเป็น เขาเรียกว่ามันเป็นจิตจิตสร้างให้ขมลองจิตสร้างให้หวานดูคิดว่าเป็นน้ำหวานคิดว่าเป็นน้ำตาลเอาลองมึงอื่น อื่นคิดว่ากินเขากินน้ำตาลเนี่ย อืม อืมหวานนี่เห็นไหม
ขมคือเก่า
อื่นเร็วๆพี่น้องอยากมึงห้ามใครนะ เออมันอยู่ที่จิตพี่น้อง จิตสร้างให้หวานก็หวาน จิตสร้างให้ขมก็ขมเนี่ยไม่ต้องอย่างมากมายหรอกเอาอืม ผ่านแล้วพี่น้องนะคิดตัวกินรอบนึงแล้ว โอ้ปาดกินทีกินง่ายไปพี่น้อง ตรงนี้บรูสิหนาบนะ กับบ่หยาบคือเก่า ฮะ
เอาเลย
โอ้กินแบบว่าพี่น้องทรงอิ่มแล้ว โอ้ย้อนกินข้าวเหนียวไส้เลยพี่น้องเอ้ย อืม อืม ว่าไปแล้วมันตัวใหญ่ดิพี่น้องหมึกนะ อืมเจอได้ผักอ่ะ นี่กินตัวนี้เบิดก่อนเนาะ ค่อยมาอีกตัวนึง <laughs> ให้มันเป็นระเบียบเรียบร้อยไปพี่น้องนะเมื่อนี้ขออนุญาตเป็นระเบียบจังหน่อยนะพี่น้องนะครับ เออ นี่ครับผม นะ ขออนุญาตกินแบบเป็นระเบียบจากน้อยนะมีฮอตตาพี่น้อง ปลาหมึกเอียงมีฮอตตาปะเนี่ย <laughs> โอ้ยเนาะ เอาเอาตามออกก่อนสัน นี่หมึกทาโกะจี นี่ เอา ซุย ซุยเข้าไป อืม อืม มีกะทิ ถ้าแม่ตักมาให้ผมบอกว่าต้องเอามาหลายเด้อว่าท่านเมืองครับ เมืองครับผม โอ้ยหนอ กินตั้งแต่ระบาดเนี่ยเรากินให้เราจะค้ำนะพี่น้องเนาะ เออ หน้าเฮ็ดนะครับ พอดีมื้อนี้เอาเขาขึ้นเล่าพี่น้องนะครับหน้าเพิ่นก็เลยเฮ็ดนะซิมเบิ่งก็แล้วกัน โอ้ยเนาะ บอกว่าต้องเอามาหลายเด้อว่าท่าน กินให้เพิ่นก่อนเดี๋ยวเพิ่นสิเครียด <laughs> กินมา กินไหมเราล่ะ
อิ่มแล้ว
อิ่มแล้วนะพี่น้อง เอากินให้เบิด เอาเอาเอา เงี้ยงล่ะฮะ ลูกน้อง <laughs> ลูกน้องมาแย่ อีกคนละหนวดเนาะ เนาะ เอาพี่น้องอีกคนละหนวดกันแล้วกันเอา คนละหนวดคนละหนวดนี่ปาดงามๆเลยพี่น้องนะครับ ไม่ต้องอย่างมากมายดอก ก็หนวดนี่ยังเย็นๆอยู่พี่น้อง <laughs> หน้าหนึ่งให้บ่นั่นปะเด อืม เอาหนวดยังไงล่ะคนละหนวดเท่าเอา จัดไป เมืองกับผมนี่อ่ะ จวด จวดอย่างเดียว อืม สุดยอด โอ้ น้องบันก็หลาย เอาขออนุญาตสดอีกคำกัน เดี๋ยวถ้าแม่ผมเราสิเครียด <laughs> โอ้ยเนาะ อืม เอาละพี่น้อง เอาพี่น้องเอาละโบเบิร์ดครับผมนะหมึกทาโกะสองตัวน้องกินข้าวก้อนนะครับมื้อเนี่ย นะน้องไปกินก๋วยเตี๋ยวมาว่าท่าน <laughs> เออน้องอิ่มก๋วยเตี๋ยวก้อนพี่น้องนะครับไม่ต้องอย่างมากมายนะครับน่ากระเหลี่ยประมาณซีซ่าหาหนวดนะเอาไว้ เป็นกับแก้มพี่น้อง <laughs> นะเอา สุดท้ายก็แล้วครับนะเพียงแค่กด subscribe กดไลค์กดแชร์ครับผมก็ถือว่าเป็นผู้สนับสนุนนะครับให้กับพี่จ้าและกับน้องเป็นที่เรียบร้อยแล้วไม่ต้องอย่างมากมายนะพี่น้องนะ สำหรับพี่น้องนะครับนะที่เขาไปติดตามรับชมผู้ไม่และกับผู้เก่านะครับพี่พี่จ้ากับน้องนะครับก็ต้องขอบคุณอะไรครับผม ขอบคุณจากใจจริงนะครับพี่จ้าบ่มีอย่างตอบแทนพี่น้องดอกนะครับนอกจากคำว่าเสียงหัวเราะเสียงความซึ้งม่วนซื่นโฮเซลความแซ่บนะครับของพี่จ้ากับน้องอีกเด้อนะครับน่าก็ต้องขอขอบขอขอบคุณหลายๆครับผมขอขอบคุณจากใจจริงอีดีนะครับนะ <laughs> แดดเริ่มซองแล้วพี่น้องนะบ่ต้องอย่างมากมายเอ้า สำหรับคลิปนี้นะครับพี่จ้ากับน้องที่ขอตัวจากลาพี่น้องนี่แหละครับสวัสดีครับผม
Me llama, te llama, quiere en mi cama.
Quiero amarte, dulce niña. Dame tus besos, mírame a los ojos, júrame tu amor.